สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna แปดแปดแปด นะ คลิปที่ สามร้อยสิบเก้า นะ สามร้อยสิบเก้า วันนี้เสียงผมจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะ พี เอ็ม สองจุดห้า เอาซะผมป่วยเลยนะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เอ่อ สำหรับวันนี้เองเนี่ยผมจะมาเร็วไปเร็วนิดนึง เพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะฮะ เอ่อ วันเมื่อวานนี้นะ เรามาพูดถึงเรื่องอาจารย์คิม มันก็มีข่าวนะ แชร์กันในทวิตนะฮะ ว่าถ้าเกิดเนี่ยตัวอาจารย์คิมเองเนี่ยได้รับทุนนะ ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์จาก Binance เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็เป็นความเห็นของในคนในชุมชนนะ แล้วก็สำนักข่าวต่างๆนะฮะ วันนี้นะ Twitter ได้ลบนะฮะ รูปของตัวน้องหมาไปแล้วนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการทำตามสัญญาของตัวอีลอนเท่านั้นนะ ไม่ได้เจตนาที่จะเปลี่ยนถาวรนะฮะ เพราะเราจะเห็นจากแพลตฟอร์มในมือถือเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนนะแต่ตรงนี้ก็ถูกกลับเปลี่ยนกลับมาเป็นนกเหมือนเดิมแล้วนะ อันนี้ก็เป็นข่าวในเรื่องว่าตัว Binance เองเนี่ยอาจใช้คำว่าอาจอยู่นะ ให้ทุนกับตัวอาจารย์คิมนะ ก็คือตัวมูลนิธิของอาจารย์คิมนะ ซึ่งจะเป็นผลดีมาก เพราะว่าจะเกิด เอ ไอ Chain ขึ้นในอนาคตนะ อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวว่าตอนนี้เนี่ยนะธนาคารกลางยุโรปเนี่ยสนใจที่จะสร้าง ซี บี ดี ซี อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวหนึ่งในการรีเซ็ตหนี้ของสภาพยุโรปนะ ถ้าทำเนี่ยเขาก็อาจจะเจริญรอยตามจากกับสหรัฐอเมริกา วันนี้เองเนี่ยตัวแพลตฟอร์มที่เป็นคาสิโน Terra Casino นะ ก็ได้ชื่นชมนะตัวเล็ก วาย แซด นะ ได้ชื่นชม Terra Vista แล้วก็ Terraport นะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะเป็นมหากาพย์ในอนาคตอย่างที่บอกนะฮะว่าถ้า chain ของ Luna Classic เนี่ยกลายเป็น chain ธนาคารหรือเป็น chain DeFi เต็มตัวเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะมี Terraport นะมันอาจจะมีเจ้าอื่นเข้ามาเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชุมชนนะที่เป็นธนาคารเลย นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะตอนนี้ก็ให้ Terraport เนี่ยเขาต่อแตะไปก่อนนะก็ราคาตอนนี้ไปถึง ยี่สิบห้า เซนต์แล้วนะเออถือว่าพุ่งสูงเร็วมากถามว่าเป็นผลดีกับชุมชน Luna Sea ยังไงก็เป็นผลดีเพราะว่าอะไรฮะ เพราะก่อนที่คุณจะไปซื้อ Terraport เนี่ยคุณต้องซื้อ Luna ก่อน พอคุณซื้อ Luna เสร็จคุณถึงจะไป swap นะ เป็น Terraport เพื่อจะไปอ่า stake ก็ดีหรือจะไปฟาร์มก็ดีนะ อันนี้ก็เป็นข่าวว่าตอนนี้เนี่ยทวิตเตอร์ได้ปลดรูปของอ่าน้องหมาออกแล้วนะ แล้วก็กลายเป็นอ่ารูปนกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องกลุ่มของผู้ประท้วงนะสหภาพยุโรปหรือธนาคารกลางยุโรปให้ความสนใจ ซี บี ดี ซี นะอ่าอันนี้ก็เป็นการทวิตนะฮะของคนในชุมชนว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่มากถ้าหากชุมชนนะได้รับเงินจาก Binance ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะสานต่อ เอ ไอ Chain ของอาจารย์คิมนะ อีกอันนึงก็เป็นข่าวว่าถ้าเกิด Terraport เนี่ยสามารถเผา Luna เนี่ย นะก็จะสามารถทำให้ราคาไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ แต่ก็เป็นการกล่าวที่ผมว่ามันก็มากไปอะนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการเผาของ Binance เองนี่ก็ยังน้อยอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยปริมาณการซื้อขายไอ้เทอ Terraport เนี่ย มันก็ ผมก็มองว่ามันจะเผาเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ของธุรกรรมทั้งหมดอ่ะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่าการเผาตรงนี้เนี่ยนะฮะจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูเขาเผาครั้งแรกเยอะแค่ไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นการพูดถึงนะฮะแผนการว่าจริงๆแล้วตัว Terraport เองเนี่ยนะฮะจะเผาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมเท่านั้นมันไม่ได้เยอะมากเขาไม่ได้เผาร้อยเป็นร้อยนะเขาต้องใช้เงินตัวนี้เอามา ปรับปรุงแพลตฟอร์มต่อไปเพื่อให้มันดีขึ้นนะนะก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของ Terraport ที่จะทำให้ Luna ถึงหนึ่งดอลนะแต่ผมมองแค่หนึ่งบาทแค่หนึ่งบาทนะหนึ่งบาทบางคนก็บอกว่าหนึ่งบาทเนี่ย ดูจากฐานอะไรได้บ้างเออวันนี้ก็มีคนเสนอแนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองเอาตัว Market Cap ของอ่า Ethereum นะ เอามาหารจำนวนอุปทานของ Luna เนี่ย Luna จะมีมูลค่าหนึ่งบาทหนึ่งบาทสิบสองสตางค์นะวันนี้ผมก็เลยลองคำนวณให้ชุมชนดูนะว่ามันมันประมาณนั้นจริงๆเอออีกอันนึงก็บอกว่าตั้งแต่มี Terraport เนี่ยก็ทำให้อ่ารายการนะของ Luna Sea เนี่ยกลับขึ้นมาติดนะ top สิบนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดตัว Terraport เนี่ยแล้วอยู่ดีๆไอ้ตัว DeFi หรือโทเค็นตัวนี้เนี่ยราคามันก็พุ่งนะ พุ่งขึ้นไปอย่างสูงมากเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะบูมบามในช่วงแรกคุณต้องดูกันยาวๆหน่อยนะดูยาวๆมันก็เหมือนเอาง่ายๆอ่ะมันก็เหมือนโทเค็นที่มันออกใหม่ นะคนที่เข้าตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะถ้าเกิดมันมีคน swap ไปเป็น Terraport แล้วพอราคามันสูงขึ้นเขา swap กลับมาเป็น Luna เขาจะได้ปริมาณ Luna ที่เยอะขึ้นไงฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องระวังหน่อยนะเออบางคนอาจจะดอยแต่ถ้าเกิดคนหวังที่จะ stake นะเอาไว้นานๆอย่างผมเนี่ยผมก็ stake ไว้ปีหนึ่งใช่ไหมฮะ ผมจะดูการเติบโตมันไปซิว่าปีหนึ่งเนี่ยมันจะเติบโตเท่าไหร่สำหรับ DeFi ตัวนี้นะแต่ก็เป็นเงินไม่ได้มากนะฮะเป็นเงินแค่ สามพัน บาทในการทดสอบนะเราต้องคิดว่าเงินนี้จะเสียได้นะแต่ปัจจุบันนี้มูลค่า สามพัน ผมเป็นหมื่นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ราคามันแปดบาทเกือบเก้าบาทแล้วต่อเหรียญฉะนั้นพอคูณเข้าไปนี่ก็เป็นหมื่นอยู่พอสมควรอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนค่อนข้างรวดเร็วคงไม่มีใครเอาเงิน สามพัน บาทไปฝากธนาคารแล้วได้มาเป็นหมื่นหรอกนะฮะมันก็มีตรงนี้แหละฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือน เหมือนเป็นการพนันอย่างหนึ่งนะแต่ที่แน่ๆมันก็คือการลงทุน เออประเด็นสำคัญที่สุด DeFi ตัวนี้นะฮะการเผาเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไรมันแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ข่าวมันอาจจะแบบกาวกันหนักนะว่าจะหนึ่งดอลหนึ่งดอลอันนี้ก็ยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะ อีกอันนึงก็บริษัทประกันของรัฐบาลจีนเนี่ยเปิดตัวกองทุนคริปโตนะ เออฉะนั้นแล้วเนี่ยในฮ่องกงเนี่ยหลังจากนี้ เตรียมต้อนรับตลาดคริปโตเสรีแต่วันนี้เนี่ยมีข่าวสำคัญอย่างมากเลยเอลซัลวาดอร์ผ่านกฎหมายยกเว้นภาษีคริปโตแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีเอลซัลวาดอร์นะกับฮ่องกงที่เสรีในเรื่องคริปโตเงินทองไหลมาเทมาเลยนะถ้าอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็เป็นการคำนวณให้อะนะว่าเออถ้า Luna นะมี Market Cap เท่ากับ Ethereum บางคนก็ question mark มันจะเป็นไปได้หรือนะแต่สิ่งที่จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เราดูอย่างนี้ Ethereum เนี่ยก็ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็น Proof of จาก Proof of Work ก็เป็น Proof of Stake นะแล้วก็ตัว Luna เขาก็เป็น Proof of Stake อยู่แล้วนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยปริมาณนะ Market Cap นะของอ่าของ Ethereum นะอยู่ที่เท่านี้นะของ Luna ปัจจุบันเท่านี้ถ้าเกิดเราเอามาหารกันนะเอาอุปทานในปัจจุบันเนี่ยมาหาร ไอ้ตัว ลูน่าเองเนี่ยถ้า Market Cap เท่ากับ Ethereum เนี่ยจะราคาที่หนึ่งบาทหนึ่งบาทสิบสองสตางค์ นะหนึ่งบาทสิบสองสตางค์ แต่อย่าลืมนะฮะอันนี้เป็นการคูณโดยอุปทานปัจจุบันที่ยังไม่มีการเผานะแต่ถ้ามันมีการเผาเนี่ยนะฮะอุปทานมันก็จะลดลงด้วยกลไกตลาดมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งแต่บางคนก็ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะว่า ไอ้ลูน่าเนี่ยมันจะขึ้นนะฮะไปเท่ากับ Ethereum ได้เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเข้าถึงคริปโตเนี่ยไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะฮะ เขาบอกเลยนะการเติบโตของคริปโตเนี่ยมันเร็วมากนะไอ้การเติบโตของคริปโตเนี่ยปัจจุบันในปี สองพัน สองพันยี่สิบสอง นะคือปีที่แล้วเนี่ยสัดส่วนเนี่ย มันยังไม่มันยังไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะพอมันยังไม่ถึงสี่มันสามารถเติบโตได้อีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ไงคือสิ่งที่สะท้อนว่า มันสามารถดันขึ้นไปได้ไอ้ตัวนี้มันก็จะดันขึ้นไปตรงนี้ได้ นะฮะในอนาคตเมื่ออะไรฮะฮ่องกงเปิดนะเสรีนะ เอลซัลวาดอร์ยกเว้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้พวกตลาดต่างๆหรือกระดานเทรดต่างๆเขาก็จะ move ออกจากอเมริกาออกจากสภาพยุโรปมาที่ฮ่องกง นี่แหละเม็ดเงินมหาศาลจะไหลเข้าจีนอย่างท่วมท้นนะ แบนกันดีนักนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะฮะ ในปัจจัยตรงนี้แต่อย่าลืมนะฮะบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมี Market Cap เท่ากับ Ethereum ก็ได้ มันอาจจะมาน้อยกว่านี้ก็ได้แต่อุปทานตรงนี้มันต้องลดลงอย่างรวดเร็วถ้าอุปทานตรงนี้มันลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ราคามันถึงได้นะราคาถึงได้อันนี้ผมก็เป็นการเอามาเปรียบเทียบในเชิงในลักษณะเอามาอ่าอุปทานมาหาร Market Cap ในปัจจุบันนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะก็ขอบคุณคนที่แชร์ไอเดียตัวนี้มาให้นะผมก็ลองทำให้ท่านดู อย่างที่บอกนะฮะว่า ตอนนี้เนี่ยประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยได้ประกาศนะออกกฎหมายครั้งใหญ่เลยนะ เพื่อที่จะยกเว้นนะยกเว้นภาษีนะคริปโตนั่นแหละนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งแต่มีข่าวกาวข่าวหนึ่งนะที่สะเทือนวงการมากก็คือตอนนี้ Apple เนี่ยกำลังจะเคลม Bitcoin เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัว ซี อี โอ Apple เองยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของหรือเขาเป็นผู้สร้างอ่ะฉะนั้นแล้วจะ Apple จะเป็นซาโตชินากาโมโตะหรือเปล่านะอันนี้คนที่จะให้คำตอบได้เนี่ยก็ต้องเป็นหนึ่งในทีมคนที่จะพูดก็คือบูทาลิกนั่นแหละนะฮะถ้าบูทาลิกบอกว่าอ๋อ Apple นั่นแหละเป็นคนสร้าง เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมี white paper นะต้นฉบับนะของ ของซาโตชิเนี่ยไปซ่อนอยู่ใน MacBook ของ Apple นะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นข่าวเก่าๆก็เลยเกิดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังในวันนี้ก็วันนี้พูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าเสียงไม่มีนะก็ขออภัยด้วยนะเหนื่อยหรือสุขภาพไม่ดีก็ต้องมาทำคลิปให้ท่านนะ ตามสัญญานะทำตามสัญญาจนกว่าจะถึงหนึ่งบาทนะ